ครับ
ค่ะ
แบบว่าเท่าที่มีก็เห็นอะไร
พี่ฮาน่ามาว่าเดือนก่อนฉลองอะไรยังไงกันไหมคะ
โอ้ฉลองทั้งเดือนครับ ครับ
ฉลองทั้งเดือน
ทั้งปีอะครับ ครับเดี๋ยวนี่กำลังจะเริ่ม cycle หน้าแล้ว เตรียมตัวสำหรับปีหน้าแล้วครับ
แต่ว่าเห็นดอกเห็นช่อดอกไม้ดอกกุหลาบช่อโตนี่เป็นของพี่เล็กไหมครับ
ของเพื่อนๆเขาเขาจัดให้ครับเพื่อนเขาเยอะมากครับ
ค่ะ
ครับผมเลยเลยบางทีมันก็ต้องดูเรื่องทรัพยากรบางทีเพื่อนให้เค้กให้ดอกไม้ให้อะไรจน ล้นบ้านนะครับมันมันไม่มีช่องให้วาง
อ๋อเหรอแปลว่าปีนี้พี่พี่เล็กก็ไม่ได้ให้
อ๋อก็ จำไม่ได้แล้วครับ
จำไม่ได้แล้วสำหรับวันเกิดปีนี้เขาอ่ะพี่ฮาน่า
request อะไรยังไงเราไหมคะ
ไม่ครับเราแต่งงานกันมา ยี่สิบเกือบยี่สิบปีแล้วเพราะฉะนั้นเลยเลยเวลาที่จะ request อะไรกันแล้วเราก็ กินข้าวกันครอบครัว
อืม
แล้วเห็นเขาแก๊งสาวๆเขาจัดปาร์ตี้ใส่ชุดนอนนี้เราแบบ ให้ไฟเขียวผ่านไหมคะ
เขาโตแล้วครับเราไม่เขาเขาเขาไม่ ไม่มีใครให้ไฟแดงไฟเขียวเขาหรอกครับเขาอยากทำอะไรเขาทำครับเป็นสิทธิ์ของเขาครับ
เออ
ครับ
แล้วเขาเอา แล้วเขาได้มาแบบ request ฉากอะไรสักก่อนไหมคะสักหน่อย
ไม่ครับ
ไม่เลย
แน่นอนครับมันปีไหลแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นค่ะในช่วงปีนี้ค่ะเรายังมีความเป็นห่วงอะไรพี่ฮาน่าบ้าง
อันนั้นก็เรื่องระหว่างระหว่างกันนะครับก็ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมห่วงอยู่คนเดียวก็ได้
อ๋อ เขาเก็บไว้คนเดียวเหรอคะ
ก็ได้ครับ
ในเรื่องของการปาร์ตี้เรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นก็ไปปรึกษาหมอแล้วก็ไปตรวจสุขภาพต่างคนต่างสุขภาพไม่เหมือนกันนะครับมันไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน
ไม่มีอะไรแลกเปลี่ยน
ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพครับ
อืมอืมแต่พี่ฮาน่าเขาก็ โอเคใช่ไหมคะแบบว่า
สุขภาพแข็งแรงด
สายเออสุขภาพแข็งแรีงว่าที่ฟัง
เรื่องสุขภาพย่อมเป็นเรื่องส่วนตัวครับ
อ๋อ โอเค
เออแล้วผลงานผลงานเพลงตอนนี้ยังไงบ้างคะพี่โก้
พี่เล็กพูดซะแบบว่า
เพิ่งปล่อยอ่าเพิ่งปล่อยอัลบั้มอ่าหกเพลงชื่อ
ขา
Delectro นะครับสามารถฟังได้ตามสตรีมมิ่งเป็นอัลบั้มที่ทำไว้กับพี่เจมณฑล
ค่ะ
กับเดฟแมคคาเกนเราอัดกันเจ็ดวันหรือแปดวันแล้วก็เป็นผลงานที่ค่อนข้างอิสระครับลองไปฟังดูครับ
อืมอืมเป็นแฟนๆว่าไงบ้าง feedback แฟนๆ
ก็ดีครับคือแฟนแฟนเพลงเราเขาก็น่าจะ
ค่ะ
คือแฟนเพลงเราเป็นคนที่มีรสนิยมที่ดีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เลยพอดีเขาก็เป็นจะเป็นคนที่ใจกว้างแล้วก็เปิดรับอะไรที่ท้าทายแล้วก็ซับซ้อนได้ครับ
อืม
ชุดนี้ก็ไม่มีข้อแม้อะไรเลยครับเป็นการทดลองล้วนๆแล้วก็การแลกเปลี่ยนระหว่าง ผู้ชายสามคนที่ทำงานร่วมกันมานานแล้ว
อืม
ทำงานด้วยกันมาเยอะเลยผมก็ค่อนข้างภูมิใจกับมัน แล้วระหว่างนี้ก็เตรียมตัวทำ เรือสำราญราตรีอมตะภาคสามเป็นภาคอวสานครับ
ค่ะ
สามมาช่วยกัน
อืมอืมอืม แฟนๆก็ได้หายคิดถึงน้องมิลลิเนาะ
ครับมีมีผลงานเตรียมไว้ให้เรื่อยๆจนปีหน้า
สำหรับจุดของการเป็นศิลปินแล้วของพี่ฮิวโก้ยังมีจุดไหนที่ยังอยากจะไปให้ถึงอีกไหมคะ
คือทุกทุกงานที่ได้ออกไปเล่นหรือหรือมีคนชวนไปร่วมงานหรือไป featuring มันก็ทุกชิ้นอ่ะมันให้ความรู้สึกเราเราไม่ได้เราไม่ได้ เล็งไปที่เป้าหมายอะไรเท่าไหร่เราแค่พยายาม รักษามาตรฐานคุณภาพ คิว ซี งานตัวเราเองแล้วก็พอถึงเวลาที่จะต้อง ขึ้นเวทีหรือไปเล่นหรือไป feature ให้คนอื่นเราก็เต็มที่เราเราค่อนข้างอยู่ในจุดที่ ที่อะไรอ่ะ ไม่ถึงกับมั่นใจในตัวเองแต่รู้ว่าตัวเองทำอะไรอยู่รู้ขอบเขตของความสามารถตัวเองก็ อยู่ที่การใส่ใจนี่แหละ
อย่างการ collab เพลงกับศิลปินน้องใหม่หรือว่าศิลปินที่แนวเพลงต่างกันอย่างเช่นลูกทุ่งหมอลำอย่างนี้สามารถเปิดรับได้ไหมครับ
ก็ก็ได้นะครับมันมันขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะหรือเปล่ามันเพราะหรือเปล่าแต่ไม่ได้ไม่ได้ปิดอยู่แล้วครับ
ไม่ปิด
ครับ
ที่ผ่านมามีทำนองนี้ติดต่อมาขอ collab ด้วยไหมครับ
ก็อย่างนะครับ ล่าสุด collab ก็กับน้องมิลลี
อืมก็ถือว่าเป็นการเปิดเปิดกว้าง generation ในการร่วมงานแล้ว
แน่นอนนะครับแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าวงการเพลงของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงมีคนเก่งคนขยัน เยอะแยะแล้วทุก gen ก็ผลิต กลุ่มใหม่ขึ้นมาเลยเลยสำหรับผมการทำงานกับศิลปินรุ่นน้องไม่ว่าจะเป็นน้องมิลลี่หรือน้องภูมิ วิทลิปหรือใครต่อใครอ่ะ เจมส์ซัตเตอร์อะไรต่างๆเขาเขาเขาดูแบบมากพรสวรรค์กันไปหมดเลยครับพร้อมมากตั้งแต่วัยที่ยัง ยังอายุยังน้อยๆกันอยู่เลยมันก็ตื่นเต้นที่จะเห็นว่าน้องๆเขาจะทำอะไรต่อ แล้วไปถึงไหนกัน
ค่อนข้างที่จะเหมือนเจน ก่อน
ไม่มันแตกต่างเพราะตลาดมันแตกต่างแล้วก็บางที เพดานสำหรับบางคนมันสูงขึ้นด้วยในเรื่องของอินเตอร์ในเรื่องของเอเชียในเรื่องของเกาหลีหรือแม้แต่อเมริกาใต้ผมสังเกตว่าเริ่มมาชอบพวกเกิร์ลกรุ๊ปไอดอลบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเลยมัน เลยมันคึกคักดีนะครับผมไม่รู้ว่าการยืนหลังบ้านของทุกคนมันเป็นยังไงอะแต่ถ้ามองจากภายนอกวงการเพลงค่อนข้างคึกคัก
ในฐานะที่อยู่ในวงการมานานเรารู้สึกชื่นใจบ้างครับกับวงการเพลงที่มันยังไม่หายไปไหน
คือมันก็มีการมันอาจจะเหมือนมีการตัดไขมันไปในในยุคในยุคเทปผีซีดีเถื่อนมั้งยุค เอ็ม พี สาม อ่ะไขมันโดนตัดไปเยอะมากแล้ววงการก็จะ lean มากจะเหลือแต่คนที่รักจริงๆเพราะว่าถ้าอยากร่ำอยากรวยบางทีทำอย่างอื่นอาจจะดีกว่าเลยมันเหมือนไม่ค่อยมีตัวปลอมแล้วผมรู้สึกว่าไปเทศกาลดนตรี ไปเดินไปเดินมาฟังเวทีนู้นเวทีนี้ ไม่มีคนไหนเล่นไม่ได้หรือเล่นไม่ดีน้ำหนักการตีกลองทุกวงก็น่าฟังนักร้องทุกคนร้องร้องตรงโน้ต ผมว่ามาตรฐานค่อนข้างสูง
โอเคค่ะ
ยินดีครับ
อินเสิร์ตนิดนึงครับ